เสือมันหล่น มา
เอาหัวไปครึ่งนึงนะครับ
เดี๋ยวจะมาใกล้ฉันไหลเนี่ยเดี๋ยวเขารัดคอฉัน
เอา มันไม่ใช่เข้าลัดคอมันเป็นไอ้วัดโคโรโนโคโรนาไอ้มัน
จะหันไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะขยับไปอีกมัน อืมมันสูงสูงหน่อย
ไปมาตัดผมไม่ได้มาแห่นาคด้วยนี่
อืมบี <laughs> ถ้าผมไม่ได้มาเฮนะ จักมาทางไหนเดี๋ยวขอเปิดไฟก็
มือปิดไฟได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวก็เห็นท้องลาย
ปิดไฟตัดผมได้ไหม
ได้เห็นทองลาย
<laughs>
เขาบอกไอ้ทองลายเนี่ยมันสองที่ออกลูก
ทีเดียวพอ
มาดูนะเขาทำไมมองดูกล่องด้วย
มองดูตรงนี้หน่อย สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบนี่นายแบบ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับนายแบบ
ครับเอาเอาเอาช่วงอะไรดีเนี่ย
ทรงอะไรนายแบบ
เลยแต่นายแบบจีบอกบอกมาบอกทางกล่อง
เอาโมฮอค
โมฮอคได้เลย
โมฮอกจริงๆนี่
เอาโมฮอคเขาจะสะสมโมฮอคชื่อนายแบบชื่อ
อ่า
ไม่มีชื่อหรอก
บอก
ไม่มีชื่อครับ ไม่กล้าประกาศชื่อนี่
อืม
ไม่มีชื่อเอาทรงโมฮอคจริงๆนี่
จริงเขาไม่ปลดหรอกครับเนี่ย
อ้าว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 
ทรงโมฮอค
โมฮอคก็โมฮอค
โมฮอคนี่สมมติว่าผมก็ยังไม่ตัดนะครับดูก่อนรอบนึงดู
ครับ
ให้ดูก่อนรอบนึง
โมฮอคนะครับนี่ครับโมฮอค
แล้วจะดูไอ้หมุนไปหมุนมาเวียนหน้ามันเลยนี่น่ะ
เอา ลองเก้าอี้ลองเก้าอี้เขาลองเก้าอี้
หมุนขอแสงขอแสง ลองเก้าอี้
ลองดูว่าเก้าอี้หมุนดีไหม เออเขาลอง
กิ่งในก็ไม่ใส่อีกข้างโอ้
<laughs> ไปหาไข่มดแดงไม่ใส่เกงใน ครับ
ใส่ยูครับ
ใช้เบอร์อะไรครับ อาจารย์นนท์
โมฮอคเนี่ยใส่เบอร์สอง
เบอร์สองแล้วเนาะ
คำว่าโมฮอคเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า
ครับ
ทรงโมฮอคเนี่ยทรงเดิมเขาเนี่ยไม่ตัดมาแล้วเดือนหนึ่ง
ครับ
บ้ามาสามเดือนแล้ว
สามเดือนไม่ตัดมา
สามเดือน ครับ
ทีนี้เราก็ต้องเอาตรงกลางนี่สูงไว้มาข้างหลังนี่โมฮอคจริงนะผมไม่ทำเล่นนะ
ครับเราจะวัดยังไงเราจะทำร่องก่อนใช่ไหมทีนี้ต้องทำร่องก่อนเป็นแบบแผนก่อน
ครับ คือคือเราต้องเขียนไดอะแกรมโดยใช้เบอร์สอง
เบอร์สองนะครับ
เสียบเข้าไป แล้วเราก็ไถอย่างนี้ดูนะครับเนี่ยมาลูกศิษย์ก็มาดูด้วย
ครับ ลูกศิษย์มา มาดู
อืม โมฮอคเนี่ยนั่งตัวตรงๆอย่างนี้เราจะแบ่งระหว่างระหว่างขอบหน้าผากเนี่ยให้ได้ส่วนที่จะเป็นส่วนสูงของข้างบน
ครับแบ่งแบ่งในใจนะนี่ไม่ได้ว่าเอาอะไรมาขีดนะ
แล้ว แบ่งในใจแบ่งในใจ ไม่ต้องเอามือแบ่งดูอย่างนี้
ครับ ครับ
เอาตลับมิดมาวัดไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
ครับเพชรประวัตินะครับ
นี่โมฮอค
หรือเอาบินโต
ครับอันนี้แบ่งมาแล้ว
โมฮอคนะครับ ตัดแล้วอย่าหัวเราะตัวเองแล้วก็ให้จำโมฮอคไว้ว่าตัวเองเป็นคนสั่ง
ครับ เอาจะไถไปแบบไหนบอกลูกศิษย์หน่อยดิ
วิธีไถคือหนึ่งเอาเบอร์สองเนี่ย ไถจากระหว่างคิ้วเนี่ยเป็นร่องไปก่อนฟากด้านหลัง
ครับ
ดูนะครับนี่
เสร็จไหมเนาะวันนี้
แล้วเราจะแบ่งไอ้ช่วงที่เหลือได้ไง
นี่ครับนี่
เสร็จไหมวันนี้
เซตครับเซตเดี๋ยวนี้เลยครับ
ค่าไฟก็ยังไม่ได้จ่ายแล้วก็ไฟดับอีก
ไม่เป็นไรครับมันนั่นอนุโลม
เขาอนุโลมให้ตอนนี้โควิดโคโรนา
ครับโควิดโคโรนาค่าไฟให้อยู่บ้านเปิดไฟแล้วก็ให้เมียนอนดูได้ครับ นี่คือวิธีตัดทรงโมฮอค
ตอนนี้นั่งดู YouTube อาจารย์อ้อน
เราแบ่งอย่างนี้นะดูนะครับ
ครับ
เราใช้เบอร์สองไถตั้งแต่ระหว่างหัวคิ้วหางคิ้วเนี่ยไปข้างหลังเลยโดยใช้เบอร์สอง
เบอร์สองนะครับอ้าว
จับไปจับมาโจกตา
ครับ
จัดไป
ฉันนี้
ไม่โจ๊กครับนี่ดู
ไปโชคตาลูกค้านะอาจารย์อ้อน
นี่ดูนะฮะวิธีแบ่ง
ครับ
ระหว่างหัวคิ้วกับหางคิ้ว เบอร์สองด้านบนเอาไว้
โอเคโอเค ครับ
นี่คือทรงโมฮอค
นี่คือเบอร์สองเลยนะรูดเลย
นี่เบอร์สองรูดเลยอย่างนี้
อ่ารูดเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนทรงได้ไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนครับเราเราเอาตรงระหว่างคิ้วกับหางคิ้ว
ครับ ครับ
ไถเบอร์สอง
จวด
ผ่านมาข้างหลัง ดูนะครับ นี่มันจะเป็นโมฮอคโมฮอคอันนี้โมฮอคของจริงเพราะว่าเป็นเด็กเก้าเด็กบอยสเก้าเด็กพังอืมเขาจะใช้กัน
ครับ ครับ
เด็กพังนี่คือหมายความว่าพังบ้านมาหลายหลังแต่ก็มาพังตอนที่จากรอ
อ่าเด็กพัง
อืม ภาษาตะอ้อนเด้อแปลเอาเองเด้อกับเด้อ
แต่อีกสักหน่อยจะพังร้านตัดผม
ฟังร้านตัดผมเดี๋ยวทีมงานก็จะถามว่าไปตัดมาจากร้านไหนเนี่ย
เออไม่เป็นไรอันนี้ทรงพังครับทรงโมฮอค
ครับ ครับ
ทรงโมฮอค
ส่งพังนะครับไม่ใช่ส่งพัง
โมฮอค
ดอนจะเลือกไปวันเฮียง
เมื่อวานนี้ไปหว่านแหแต่ว่าได้มดแดงมันหว่านแหเข้ากอไผ่กอว่าอะไร เต็มไปหมดเลยมีแต่มดแดงไปหว่านแหเมื่อวาน
มีแต่มดแดงก็เลยเอามดแดงมา
โอ้บ่วัดนะ
บ่วัดยังมีกล้าไปดอก งานยำรัดแก้หัว
นึกว่าจะมาชวนแกวัดเนี่ยวัดบ่วัด
นี่ <laughs> ดูนะครับ
ครับ
นี่ทรงโมฮอคดูนะครับโมฮอคโมฮอค โมฮอคต้องให้เป็นโมฮอคจริงๆ
ตามตัวใหญ่ดิไปวันตัวน้อย
ไดอะแกรมไดอะแกรมเอาบอกไดอะแกรมมา
เขียนไดอะแกรมแล้วคือหนึ่ง
ไอเรื่องบาปกรรมพรุ่งนี้วันพระนะครับเราไม่พูดถึง
หนึ่งนี่หัวคิ้ว ไดอะแกรมคือถ้าโมฮอคเนี่ยถ้าคนมาตรฐานเนี่ยเอาหางคิ้วเนี่ย
ครับ อย่าไปจกตาลูกค้านะครับ
ไปไว้ข้างหลัง ด้านนี้ก็เอาหางไว้ข้างหลังอย่างนี้ดูนะครับ
ครับ
ทีนี้ด้านหลังเนี่ยเขาจะเอาไว้เป็นตัววีหรืออะไรเขาไม่เอาไว้เราก็ทำโมฮอคสูงใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นตัววีจะสวยนะครับ
โมฮอคสูง
แมวไว้
ไม่เอาไว้ข้างข้างหลังเขาไม่เอาไว้เราก็เอาไว้
ไว้หางไว้หางเต่าเฉย
ไว้หางเตาอะไรเป็นตัววี
อืม ไว้หางเต่าก็คืออย่างนี้นี่ดูนะฮะ
ครับ
ผ่ากลางมาแล้วก็ทำให้เป็นร่องมานี่ร่องมาตรงท้ายทอย
ครับ
ตรงท้ายทอยอย่างนี้นี่
ผมว่าถ้าเอาอะไรไปวัดน่าจะดีกว่านะอาจารย์
นี่ ไม่ไม่จำเป็นเพราะฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยมันได้สองสองสองหน้าฟันปัตเตอร์เลียนพอดี
ไม่จำเป็นต้อง อ๋ออ๋อมันวัดอยู่แล้วเนาะ ครับครับโอเคครับ
เอาวินโต
อันนี้เป็นทรงวินเวียนแล้วอย่างเงี้ย
ถ้า ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกโมฮอค
ไม่ใช่วินเทจวินเวียนเนาะ
โมฮอคโมฮอคโมฮอคก็เด็กเด็กพังสมัยก่อน
โมฮอคเนาะ ครับ
บอยสเกลเด็กพังมาจากแอฟริกา
ครับ ครับ
มาจากไอ้อะไร ประเทศ
รัฐเคนตักกี้ป่ะ
รัฐเคนตักกี้ที่มันเป็นคนที่ว่าอยู่ในป่าคนไม่ใช่คนอ่ะ
ไม่เกี่ยวโคโรนานะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เราไม่พูดถึงโคโรนา
เรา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 เอาคนแบบนั้นคนรูปร่างแบบนั้น
ครับ ครับ
แถวแอฟริกานั่นแหละ
ถ้าเมืองไทยของเราก็จะมีเก่งตัวลายเก่งลายพลาง
ครับเก่งลายพราง
เขาจะเป็นญาติโยมกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็อันนี้เป็นตัวอันนั้นไม่ใช่หรอกครับ ใกล้เคียงนิดนึง
ใกล้เคียงใช่ไหม
ครับ นี่นะครับโมฮอคให้มันมาอย่างนี้นี่ไดอะแกรมคือหนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนทั้งหนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนนี่คือจากคิ้วมาถึงท้ายทอย
ครับโมฮอค ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันจากคิ้วมาถึงท้ายทอย
ครับ
อย่างนี้ ดูนะฮะ
ครับ
นี่ทีนี้เรามาดูข้างนี้
ดูด้านนี้นะครับ
อืมโมฮอคพอเราพอเราสร้างไดอะแกรมจากกลางคิ้วมาถึงท้ายทอยแล้วก็ถอดฟันเบอร์สองออก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมาใส่แทน ดูนะครับ
เบอร์หนึ่งไม่มี
มีครับมี
เบอร์หนึ่งยังมีอยู่ใช่ไหม
นี่เบอร์หนึ่งเนี่ย
ถ้าไม่มีคือมันหาย
คือเอาเบอร์หนึ่งนี่เก็บมาให้ให้มารับกับเบอร์สองดูนะครับนี่ใส่เบอร์หนึ่งแล้ว
ครับ ครับใส่เบอร์หนึ่งแล้วนะครับผม
แล้วก็ทำท่าใส่ให้เด็กไถก็ได้ลูกศิษย์มา
ครับ เอาเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์หนึ่ง
เอาลูกศิษย์
นี่
คนสุดท้อง
ไถขึ้นไปเชื่อมโยงลูกศิษย์คนสุดท้องนี่ไถไปเลยหนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนด้านล่างไถแนบหมดเลยแต่ไม่ไถข้างบน
เอามือรองไว้ ด้านหลังด้านหลังอย่าไปยุ่งนะเอาด้านข้างเออด้านข้าง
ครับอ่าด้านข้างอย่างเดียวนานแหละครับไถไปเลยครับด่างก็หัวแขกไม่ใช่หัวเรา
ด้านข้างนั่น เอา
อ๋อแต่เราขึ้นไดอะแกรมให้แล้ว
อ่าขึ้นไดอะแกรมแล้วเนาะ
เออคนไม่เป็นก็ตัดได้นะไถอย่างนั้นแหละไถขยับปัตเตอร์เลียนแควกแควกแควกเออทางนี้ก็เหมือนกันแควกแควกไป
ครับ ครับ
สวนรับกันให้ใบหูเราก็แตะไว้อย่างนี้เออ
ครับ
ใบหัวมีดตัดออกง่าย
เออโอ้ยไม่ได้นะครับเราต้องขอโทษเขาเออนะ
ไป เราไม่กล้าตัดออกเราไม่ใช่หมอผ่าตัด
อย่างนั้นแหละอืม อันนี้อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะหันให้ดูเออนะถัดมา
ครับ
ตัดมาแล้วก็หันมาดูใกล้ๆอย่างนี้เออถ่ายไปอย่างนี้ก็ถ่ายไป
อ่า อ่า ไปไป
คนไม่เป็นก็ตัดได้แต่ขอให้รู้ทรง
ครับ อย่าไปตัดเกินนะเกินอย่างอื่นไม่ได้
เกินไม่เป็นไรเพราะทรงโมฮอคเพราะเราขึ้นแบบไว้แล้วอันนี้ก็เผินหน้าขึ้นไปอย่างนี้เผินหน้าขึ้นไป
ครับ ครับ
เผินหน้าขึ้นไป เผินหน้าขึ้นไปเผินหน้าขึ้นไปเผินหน้าขึ้นไปไม่ให้มันมีรอยดำแค่นั้นเองนี่มาทางนี้ก็เผินหน้าทางนี้เผินหน้าขึ้นไปโดยใช้เบอร์หนึ่ง โดยใช้เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ โดยใช้เบอร์หนึ่งโดยใช้เบอร์หนึ่ง โดยใช้เบอร์หนึ่งด้านนี้ก็เราขึ้นแบบไว้แล้วเราก็ไถแค่นี้พอนี่อย่างนี้ปึ๊บตรงไหนมันดำเราก็ยกมือแล้วก็หมุนเก้าอี้มาทีนี้
ครับ
เก้าอี้หมุนไง
หมุนมาฝั่งนี้
ลูกค้าจะเวียนหัวไหมครับ
ไม่เวียนไม่เวียน แล้วก็มาข้างนี้อ่า
ตาลายหมดแล้ว
ร้านนี้จะต้องใช้ไฮดรอลิกนะครับ
ไฮดรอลิกครับมานี่ก็พุ่งขึ้นไป
ครับใช้ไฮดรอลิก
พุ่งไม่ต้องดันขึ้นไปสูงขยับบ่อยๆอืม
ลูกค้าที่มีความดันโปรด
อืม นี่ดันแบบนี้เออเบาๆแบบนี้
โปรดจะหมุนนานนะ เดี๋ยวความดันขึ้น
ปึ๊บ ความร้อนเออขยับตัวขึ้นแล้วก็ทำอย่างนี้เออ ไถเบาๆอย่างนี้นี่
จะหาเก้าอี้มาให้กาหาตู้มาให้ช่างดึงอะไรตะวันเอง
นี่ ช่างเขามาสมัครเรียนเขาเป็นเด็กตัวเล็กแต่เขาก็แต่เขาก็ทำเพราะว่าเหตุผล
จ้างยังเด็กตัวเล็ก ครับถือว่าเล็กที่สุดนะที่เคยมาเป็นคนฝึก
ในในในที่มาสมัครเรียนตัดผมคือโรงเรียนปิดเทอมพ่อแม่ก็บอกว่าปิดเทอมต้องหาความรู้ใส่หัวกะโหลกเด้อลูกสมองครับสมองไม่ใช่กะโหลกโทษทีนะครับเพราะว่าเอาความรู้ไปใส่สมองอย่างอื่นเอาไหมไม่เอาเอาตัดผมพ่อพ่อก็เลยสนับสนุนมายกครูกับอาจารย์กันงาก็เลยรับสอนให้
ครับ อ่า ครับ ครับ
ซึ่งผิดกฎหมายนิดนึงเพราะว่าใช้แรงงานเด็กนั่นแหละครับ
ใช้แรงงานเด็ก
แกแกแก้ดูยังว่าเล็กจริงไหม
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
ลองแก้ดูก่อนนะว่าเล็กจริงไหม
อ่าตะแคงตะแคงตะแคง เสียงบอกฮือ
เปิดมาอู้ใหญ่กว่ากูอีกอะ
ฮืออันนี้ว่ะฮือมาละ นี่ทีนี้เราตัดอย่างนี้นะครับใช้เบอร์หนึ่งหมุนเก้าอี้ดูทีนี้ดูทั้งหน้า
อ่าดูด้านหน้า
เดี๋ยวอาจารย์จะแต่งอ้าวถอยออกอืม
รอไหมล่ะ
รอไหมรอไหมเนี่ยรอไหม
รอไหมล่ะเนี่ย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแป๊บเดียวดูนะครับนี่ทำให้ทรงโมฮอคมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ตัดโดยใช้เบอร์สองจากหางคิ้วมาข้างหลังตัววี
ครับ ครับ
ด้านนี้ก็ตัดจากหัวคิ้วหางคิ้ว
ตาบอดแล้วดู
เออรอ
มาด้านหลัง
เนาะ
รอ
ตัววีใช้เบอร์สอง
รอก็เก่าเยอะเลยตอนนี้
รอกว่าเก่าเยอะเพราะว่าทรงนี้ทรงรับลมร้อน
ครับ ใช่ครับ
รับลมร้อน
ตาบอดแล้วดู
ทรงรับลมร้อน ระบุให้ชัดนะครับ หน่อยจะไปบอกว่ารับความร้อนมีดมาตะบองมาน้ำร้อนมามันจะหนักนะครับ
อันนี้ต้องกินเขียงเลย
ได้ยินเสียงมัน
ขึ้นเกียง
นี่เขาเรียกว่าทรงโมฮอค
จากขึ้นรถมาตัดไกลเลยนะเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้
มาไกลมากเลยนะครับตอน
มาจากไหนครับ
จากมาแต่ขอนแก่นเลยเนี่ย
นี้
มาจากขอนแก่นมาตัดผม
โอ้มาจากขอนแก่นเลยครับเนี่ย
มาจากทาง YouTube
ไม่ใช่หรอกหนีไอ้ไอ้
โควิด
หนีโคโรนา หนีโคโรนามา
คิดว่าบ้านดงบ้านดงไม่มีเนาะ
ไม่มีเพราะตาอ้อนไม่เป็นที่นี่ไม่เป็น
ยังไม่มี ครับ
ที่นี่ไม่มีเพราะเป็นแดนทุ่งนา
อากาศคืออากาศบริสุทธิ์มีต้นไม้เยอะ
ดูนะครับนี่ทางนี้ พอเราเบอร์สองขนาดนี้เราก็ไล่เบอร์หนึ่งขึ้นมาอย่างนี้ครับปื๊ดเพื่อให้มันรับกับเบอร์สองด้านหน้านี่ให้รับแบบนี้
ครับ
รับแบบนี้ รับแบบนี้ ทีนี้เราก็จะดูว่าเมื่อเรารับได้แล้ว ได้ฉากแล้ว เราก็มาดูว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับดูนะครับ
เช็คยังไงครับ
วิธีเช็คข้างหน้าเนี่ยดูนะครับ
เช็คยังไง ครับ
เอาอะไรวัดไหม
มีมีตัววัด
ตลับเม็ดตลับเม็ดมาวัด
เราก็มีหวีอีโต้นี่แหละเอาฟันฟันข้างห่างมันเนี่ย
ครับวีตัว ครับ
แล้วจับปัตเตอร์เลียนแล้วจับปัตเตอร์เลียนแบบ
นี่แหละตัววัด
เอาหวีแนบกับส่วนเบอร์สองนี่ไปหาด้านหลังอย่างนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็เก็บอย่างนี้ โอเค
ทำคล้ายๆทรงหัวลิงเนาะ
คล้ายๆทรงหัวลิงแต่อันนี้มันมันจะเอาไว้แต่ตรงกลาง
ครับ ไว้แต่ตรงกลางนะครับทรงหัวลิงลพบุรี
ครับนี่ ครับ เห็นไหมครับทีนี้ผมจะดูสองทางเท่ากันดูนะฮะ ดูกระจกให้เจ้าของเขาดูด้วย เป๊ะทีนี้ตรงนี้ดำตรงนี้ดำเราก็เอาหวีดันออกนิดนึง
เนี่ยดำในไงเนาะสียอมฮุกใส่
นานเห็นไหมครับสีย้อมฮกใส ก็บอกแล้ว นี่โมฮอคตรงไหนไม่ดีเราก็ดันอย่างนี้ โดยใช้หวีสร้างเออโดยใช้หวีอีโต้
ดาว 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 ซื้อยาย้อมผมไม่จังหวะ
ได้เอาสีแดงสีกัดสีแดงก็ได้ เดี๋ยวทำให้บ้านสาวพรซื้อมาให้แล้ว เรียบร้อยพรหมู่ห้า สมพรแม่พี่มา
มีมีสีอะไรบ้างของอาจารย์อ้อนมีสีอะไรครับตอนนี้
มีสีทองแล้วก็มีสี สีเทาแล้วก็มีสี
สีขาว
สี
สีเขียว
สีเขียว
ชอบสีไหนสั่งได้
ครับมีสีแดงสีแดงไม่ใช่สีเขียวสีแดงสีทองสีเทาตอนมี ใครจะเอาจะเอาสีอะไร
มีสีเทาไหม
มีสีเทามีแต่ต้องกัดสีแดงก่อน
ทำไมต้องกัดแดงก่อนครับ
ถ้าไม่กัดแดงก่อนเอาเทาลงกับดำมันไปตัดกันมันไม่ใช่เทา
แต่มันจะกลายเป็นสีอะไรทีนี้
มันจะกลายเป็นสีหม่นมน
อ๋อก็สวยไปแบบเหมือนมนมนเหมือนงอกงอกอะไรเงี้ยนะ
อ่าหม่นมน เหมือนหมอกหมอกอ่าทีนี้ถ้าเราเอาสีแดงสีเทาแดงกัดก่อนแล้วเราก็เอาสีเทาหม่นมนลงมันก็จะเป็นเทา
งอกงอก เทาเต็มใช่ไหม
ถ้าเอาสีแดงใส่ก็เป็นสีแดงนี่ดูตัวอย่างสีเดี๋ยวจะทำให้ดู
ครับ
โอ้น้ำสีนึกว่า
ถ้าเราเอาสีทองกัดแล้วเอาสีแดงใส่มันจะเป็นสีแบบนี้
อ๋อ เป็นสีนี่เลย
ถ้าเอาสีทองก็คือสีทองไปเลย
อืม
ถ้าเอาแดงบนนี้ก็เป็นทอง
ไหนสีเทา
สีเทามันจะเป็นอย่างนี้
มีสีสเปรย์ไหม
สีสเปรย์ได้เลย
ฉีดเลย สีสเปรย์ครับ
นี่สีแดงมันจะเป็นอย่างนี้
ไม่เอาหรอกสีแดงนี่น่ะ
<laughs> สีแดงเนี่ย
ไม่ได้โฆษณา
เป็นสีแดง
แต่ถ้าสีเทามันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้โฆษณา
สีเทาอ๋อสีเทาเป็นสีเงินนะ
อ่านี่สีเทา
สีเงิน
อะไรเนี่ย
สีเทาขาว
ออกสีเงินสี
เออ
แต่มันต้องกัดสีแดงก่อน
ขาว
เออกัดด้วยเท่าไร
รวมทั้งหมดก็ร้อยหนึ่ง
ตัดเร็วๆทำเร็วๆเลยอย่าให้
เอาเร็ว
ทำเร็วๆด่วนเลย
อารมณ์อย่าให้อารมณ์
เอา
ด่วนเลย
เสีย
เสร็จเสร็จอย่างนั้นเสร็จแล้วทำเร็วๆ
อ่าด่วน
อย่าอย่าให้อารมณ์เสียเดี๋ยวไม่
ได้เลย อย่าให้อารมณ์เสีย
ให้ลมเสีย
จ่าย
ฮะ
แล้วไม่จ่ายนะ
ถ้าไม่จ่ายก็ไม่ทำก็ได้ครับ
<laughs>
แล้วยกไซหนีนะเนี่ย
ไม่ทำก็ได้ครับ ก็อยากได้ครับไม่มันกำลังหาสาเหตุอยู่
เอ๊ะ มึงมาตัดเลยมึงมาขู่กูตอนนี้
อันนี้อันนี้คาตาทรงโมฮอค
ข้างหลังไม่เอานะ
เอาไหมไม่เอานี่เออถ้าไม่เอาก็ทำได้
แนว ไว้ไว้แต่หางเต่าหน่อยหนึ่ง
เออไว้แต่หางเต่าถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาบอกว่าอย่างนี้ข้างหลังไม่เอา
ไม่เอาก็คือ สอยออกใช่ไหม
เราจะเขาจะเอาไว้แต่ตรงหางพวกนี้เอาออกหมด
เอาไว้บางๆก็ได้เอาไว้บางๆก็ได้อืมไว้บางๆครับ
ครับเขาไม่เอา นี่ดูวิธีเขาไม่เอาเบอร์สองเก็บ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บเขาไม่เอาข้างหลังเขาเอาแต่หางไว้ โดยใช้เบอร์สองเป็นตัวไถ ให้มันกลมกลืนไปอย่างนี้ลักษณะนี้หางเขาเอาไว้ ข้างหลังเขาไม่เอา
กัดเอกนานนี่ก็วะ
ไม่นะมันก็อันละสี่สิบห้านาทีก็ประมาณ ประมาณหกสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ ถ้ามันมันต้องทำความสะอาดด้วยเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วมันจะทำให้หัวเราเนี่ยเกิดเป็นบาดแผลอะไรนิดหน่อยอันตรายช่างก็ต้องคุ้มครองลูกค้าโดยให้ตายช้าลงครับ
ก็เอาบาดทะยักใส่ทีหลัง
อันนี้ต้องพูดอย่างนั้นจริงๆช่างที่ดี
ครับ ต้องดีต้องอย่างนั้นครับ
ถ้าไปทำตามใจลูกค้าก็เกิดเป็นแผลหรอทำไงล่ะ
ช่างที่ดีอะไรลูกค้ามาด่าเขาดึงอะไรดึง
ใช่ ด่าลูกค้า
นั้นอันนั้นเป็นเป็นวาจาที่ไม่รับสนองตอบ
คนเฒ่ามาตัดกระดาษเขาโกนขุบตายโหงดึก
อืมไม่เคยทำครับ ไม่เคยว่าเลย
ไม่เคยว่าใครเลยครับตอนนี้
ไม่เคยเลยไม่ว่าใครเลย มีแต่บอกว่าให้ตังค์เท่าไหร่ก็เอา แต่เขาก็ให้เกินร้อยอยู่ครับ
อืม
เขาก็ให้เกินร้อยอยู่ครับ
อะไรร้อยหนึ่งบาท
นั่นแหละครับ เกินแค่นั้นก็เอาครับช่างออนเป็นคนนิสัยดี
เกินร้อยหนึ่งบาท
หน้าใสไปเมนอยู่ครับ
<laughs> น่าใส่ไปมี
ไปวงไปวัดก็มีแต่บินเอาบินตุงบินตูไปเราเอาอะไรไป
เออเอออันนี้เขาเอาหางเต่าไว้ เราก็เอาไว้ให้เขา
ฮะจะเอาอะไรไปวัดเอาถัง
ฮะ หาง อืม
หางเต่าเขาไว้แบบไหนหางเต่า
นี่เขาไว้อย่างนี้แหละ
ไว้อย่างนี้เลย
เราก็เอาไว้ครับ มันเท่ดีเขาบอกมันเท่ดีมี
ก็ เลาะเลาะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ด้วยนะ
เออมันทำอย่างนี้แหละเขาเอาไว้ตรงหาง
ไม่ไม่ แทงอย่างนี้แทงเหลี่ยม
ได้ ไม่ได้ ถ้าแทงกัดสีไม่ได้เออ
ได้ได้
อย่างนี้
แทงกัดสีไม่ได้
เออ
นะอ๋ออ๋อต้องไว้
ทางทางแล้วมันจะอันตรายฮะ
อ๋อแทงไม่ได้เลย
อืม ก็เขาจะทำแบบนี้ดู
อ๋อครับ
เขาก็ตอบสนองเขาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาต้องการความเท่ตรงนี้
ครับ ทำไมเขาเรียกหางเต่าครับมันมีที่มาที่ไปไหม
มันมันมันแหลมเหมือนหางเต่า
หางอื่นอย่างอื่นมันก็จะแหลมเหมือนกันนะครับ
ก็หางตะภาพก็ได้ครับ
หมา
ไม่ใช่หางเต่าหางตะภาพอ๋อ
หางตะภาพก็ได้ครับ
หางตะภาพ
หางจิ้งเหลนก็ได้ แต่มันสั้น
ครับ
หางหมา
หางหมามันยาว
หางหมามันยาวเนาะเอาไปแบบหางหมาได้ไหม
หางหมามันยาวเกินไป ครับ ครับเดี๋ยวดูดูดูทีนี้สรุปแล้วครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
มาดูนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเนี่ย
เรียบร้อยนะทีนี้ก็เดี๋ยวก็
เรียบร้อยแล้วเหลือแต่กัดสีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและขอบคุณครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ